าวเอาทุนอันนี้ไม่เจ๊งแน่นอน เพราะว่าเราไม่เจ๊ง เราไม่ยอมเจ๊งอะ ถ้าเราไม่ยอมเจ๊งมันไม่มีอะไรเจ๊งเลย
ธุรกิจในการทำเสื้อผ้าอย่างเงี้ย ถ้าเราอยากจะทำตั้งต้น budget ในการลงทุน investment ขั้นต่ำ
เอ็มโพเทียเปิดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกาปี หนึ่งเก้าแล้วเมกะเนี่ยก็เปิดวันที่
อืม
หนึ่ง ธันวาปี หนึ่งเก้า
โอ้โฮ
ต้นปี สองศูนย์ เราเจอโควิด
ใช่
การที่เราจะวิ่งไปให้ถึงเส้นชัย โอ้โห คู่แข่งเยอะมากเลย สตาร์ทอัพและง่ายแต่จะไปถึงเส้นชัยยาก
อืม เลือกที่มาที่ไปของสินค้า เพราะก็แอบเป็นคนแอบกลัวเรื่องผี เพราะบางทีอะบางทีเราแบบ
เอ๊ะ มีใครตามมาด้วยหรือเปล่าหน้าที่ของเสื้อผ้าแต่ละชิ้นที่ผลิตแล้ว
ใช่
ใช้ทรัพยากรโลกสิ้นเปลืองไปแล้ว มันควรใส่ได้ร้อยครั้ง
ให้คิดเลย ให้เวลาคิด เก็บภาพคิดแป๊บหนึ่ง ขอวิ่งไปเข้าห้องน้ำ
<laughs>
เก๋อยากรู้ว่า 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 ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เก๋อยากรู้ว่านะคะ ก็มาอยู่กับพี่สาวสุดสวย ใครนะคะที่สนใจในเรื่องของ Fashion ในเรื่องของ Startup Business คนนี้นะคะ มาเรียนรู้กับคนนี้ได้เลย คือเก่งสุดๆค่ะ พี่ยิ้มค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อื่นเก๋ขอสอบถามหน่อยพี่ พี่ยิ้มอะ มาทำธุรกิจครั้งแรกก็คือ Fashion เสื้อผ้าเลยปะ ของ Hamburger Studio นี่คือธุรกิจแรกเลยปะคะ
ใช่ค่ะ เป็นธุรกิจแรกเลย
ธุรกิจแรกเริ่มตั้งแต่ปีไหนเอ่ย
ประมาณปี อืม สองศูนย์หนึ่งสาม สองศูนย์หนึ่งสาม
อืม
สองศูนย์หนึ่งสี่ ค่ะ
ก็เท่ากับกี่ปีนะ
สิบ ปี
เกือบสิบปี
สิบ ปีเลย
แล้วทำไมตอนนั้นถึงเข้ามาอยู่ในธุรกิจของ Fashion คะ
เป็นคนที่ชอบแต่งตัว ชอบช็อปปิง แล้วเงินที่ได้มาก็จะหมดไปกับการซื้อของ มันเลยแบบรู้สึกว่า เออว่ะ ทำไมเราไม่หารายได้จากสิ่งที่เราชอบ
อยากรู้ว่าธุรกิจในการทำเสื้อผ้าอย่างเงี้ย ถ้าเราอยากจะทำตั้งต้น budget ในการลงทุน investment ขั้นต่ำ
คือยุคนี้กับยุคเมื่อก่อนไม่เหมือนกันเอ่อ
อืม
บัดเจต หรือว่า investment ก้อนแรกเนี่ย มันอยู่ที่ positioning ของเรา
อืม
เพราะว่าถ้าบอกว่า เฮ้ย เราลงทุนเนี่ย เราทำ เราผลิตเสื้อผ้าแค่ สิบ ตัวก็ได้ แล้วถ้า สิบ ตัวนั้นน่ะ ราคาแบบ หนึ่งพัน บาท ก็อาจจะ let's say ห้าพัน หมื่นหนึ่ง ใช้เงินประมาณนั้น ถูกไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่า เออ เราอยากแบบเป็น custom made หรือว่าเราอยากแบบเป็นดีไซเนอร์ที่ เอ่อ cutting ดี pattern ดี อะไรเงี้ยค่ะ การทำ pattern แต่ละตัวก็แบบ โอ้โฮ กลายเป็นว่าใน สิบ ตัวเนี่ย มันอาจจะขึ้นไปถึง สามหมื่น บาท ว่ามันขึ้นอยู่กับ positioning ของแบรนด์ แต่ ณ ตอนนี้เนี่ยมันง่ายขึ้นมากเลยอะ ด้วยความที่พอมีออนไลน์แล้วอะ เราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้เงินเยอะในการแบบผลิตเยอะ
อืม
คือ ณ ตอนนี้เราอาจจะแบบเป็น Pre-order ก็ได้ เราผลิตขึ้นมา หนึ่ง แบบก็ได้ เราก็ดูว่ามีใครชอบแบบนี้บ้าง แล้วเราค่อยผลิต จริง ๆ ดีด้วยการ Pre-order พี่ว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่ต้อง predict อะว่าแบบ เอ๊ะ แบบนี้ลูกค้าจะชอบไหม มีโอกาสที่จะ ที่จะเกิดแบบ waste จาก จาก จากตัวสต็อกใช่ไหมคะ
อือฮึ
รวมทั้งการที่ผลิต on demand เนี่ย มันทำให้ความ efficient ในการแบบการผลิตอะมันดีขึ้น
อือฮึ
ต้นทุนถูกลง ของดีขึ้น ไม่ได้ใช้ทรัพยากรสิ้นเปลืองด้วย
โอ้โฮ เฮ้ย อันนี้เพิ่งรู้ แต่ก็จริงเนาะ เพราะว่าสมัยนี้มันมีความ เรื่องของโลกออนไลน์ มันมีการช่วยเหลือเราได้มาก ๆ พอสมควรเนาะ
มาก
เออ ก็มันมีอีกคำถามหนึ่ง
มาก
คือเก๋อะอยากรู้จริง ๆ ว่า คนเราสมัยนี้ค่ะ เวลาเราเรียนจบอะ พูดตรง ๆ ว่าน้อยคนมากที่อยากจะทำงานบริษัท หรือทำงานประจำ
จริง จริงมาก
อันเนี้ยมันกระทบกับธุรกิจพี่ยังไง?
พี่คิดว่ามันก็ยังมีคนที่ยังไม่ได้พร้อมในการที่จะไปทำธุรกิจของตัวเอง
อือฮึ
ยังอยู่ใน ใน stage ของการอยากเรียนรู้
อือฮึ
อยากเข้ามาอยู่ในองค์กรที่ไม่ต้องใหญ่มาก แล้วก็ได้เติบโตไปด้วยกัน พี่ว่ายังมี challenge ตรงนั้นอยู่ แต่ว่ากระทบไหม พี่ว่าในหลาย ๆ ธุรกิจอาจจะกระทบแบบเรื่องของหาแบบทีมงานยากขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หาคนเก่ง ๆ ยากขึ้น เพราะคนเก่ง ๆ ก็ไปทำของตัวเองอืม
อืม เนี่ยแหละค่ะ มันเข้ามาสู่ตรงจุดที่ว่า พอคนเก่ง ๆ เขาไปทำของตัวเองอะ แล้วพี่ผ่านจุดนั้นมาแล้วอะ ส ถ้าพี่จะต้องบอกกับคนเหล่านั้นว่า การที่เราจะ สตาร์ตอัป ทำ business สักอย่างหนึ่งอะ เราควรที่จะต้องวางแผนอะไรบ้าง และเราจะต้องเจออย่างแน่นอน โดยที่บางทีอะ อันนี้ต้องยอมรับว่า อย่างบางคน อย่างเงี้ยค่ะ ทำธุรกิจ เรามีเป้าชัดเจน เรามีความฝันชัดเจนว่า เราอยากจะทำอย่างงี้ ๆ ๆ นะ บางทีภาพที่ออกมามันยังเป็นภาพที่มันอาจจะสวยหรูอยู่ ต่อให้เราเตรียมความผิดหวังไว้บ้างแล้วนิด ๆ หน่อย ๆ แต่ถาม ถามจากคนผู้มีประสบการณ์ที่มากความสามารถ คนสวยคนเก่งคนนี้ จริง ๆ แล้วอะ เราควรมองภาพอะไรยังไงบ้างในความเป็นจริงของการทำ สตาร์ตอัป business
Purpose เลย เราทำธุรกิจไปเพื่ออะไรแล้วเราทำธุรกิจนี้ทำไม
อือฮึ
ทำธุรกิจเนี่ยไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่มันยาก มันยากขึ้น แล้วมันมีโลกออนไลน์ที่ทำให้แบบเราทำง่ายขึ้น แต่จริงๆอะมันสอง เป็นดาบสองคมคู่แข่งก็เยอะ
อืม
การที่เราจะวิ่งไปให้ถึงเส้นชัย โอ้โฮ คู่แข่งเยอะมากเลย สตาร์ตอัพและง่าย แต่จะไปถึงเส้นชัยยาก
อืม
ดังนั้นกลับมาที่แบบ Life Purpose ของเราว่า เฮ้ย ฉันทำงานเพื่ออะไรก่อน ฉันมีชีวิตไปเพื่ออะไร ถ้าฉันบอกฉันมีชีวิตไปเพื่อแบบ enjoy life มีความสุข
อืม
ธุรกิจบางอย่างอาจจะไม่เหมาะ เพราะว่ามัน tough มาก
อืม
ๆ แล้วมันอาจจะแบบ โอ้โฮ เอาเวลาทั้งชีวิตของคุณไปเลย แต่ถ้าคุณบอกว่าฉันชอบทำงาน ฉันชอบอะไรที่มัน challenge มาก ๆ เออ มาทำธุรกิจสตาร์ตอัปหรืออะไรที่มันแบบ challenge ตัวเองก็ได้ อา แต่สำหรับตัวพี่เองอะ ถ้าเราไม่ได้ทำธุรกิจที่เรารัก เราก็ต้องรักในธุรกิจตัวเอง ถ้าเราทำธุรกิจที่เรารักเนี่ย ต่อให้เราเจอปัญหาเราก็แบบเราอยู่กับเรื่องของที่เรารักอะ มันก็อยู่ไปเรื่อย ๆ กับเราอยู่กับธุรกิจที่เราอาจจะไม่ได้รักตั้งแต่วันแรก แต่เรารักมัน ก็อาจจะเป็นธุรกิจที่เรามองว่า เฮ้ย ธุรกิจเนี้ยมันเป็นโอกาส มันอยู่ใน Mega Trend มันเป็นโอ มันเป็นธุรกิจที่จะทำให้เราแบบเป็น เป็นเหมือน end goal ในชีวิตของเรา อะไรอย่างเงี้ย พี่ว่ามันอาจจะมีแค่ สอง way ใหญ่ ๆ
อืม ทุกธุรกิจ ทุกคนจะต้องเจอปัญหาบางช่วงที่เป็นบททดสอบ หนักสุดของพี่
ตอนนั้นพี่ทำแฮมเบอร์เกอร์เนาะ ทำมาน่าจะประมาณ เจ็ด ปีได้อะค่ะ
อือฮึ
เป็นช่วงที่เรามองว่าเป็นช่วงที่อยู่ growth stage เลย เราก็มองว่า เฮ้ย เราต้องขยาย ตอนนั้นก็เลยไปเปิด เอ่อ flagship ที่ EmQuartier แล้วก็ Mega ตอนนั้นทั้ง สอง สาขาเนี่ยประมาณ ร้อย กว่าตารางเมตร ซึ่งถือว่าใหญ่มาก เอ่อ EmQuartier เปิดก่อน EmQuartier เปิดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกาปี หนึ่งเก้าแล้ว
อืม
Mega เนี่ยก็เปิดวันที่ หนึ่ง ธันวาปี หนึ่งเก้า
โอ้โฮ
ต้นปี สองศูนย์ เราเจอโควิด
ใช่
คือ ณ ตอนนั้นไม่ใช่แค่เราเปิด สอง สาขา เรามี Fixed Cost ที่เพิ่มขึ้นในมุมของทีมงาน Operation Designer รวมทั้ง Investment ที่เราลงไปกับ เอ่อ ดีไซน์หรือสต็อกที่เรามองว่า เฮ้ย มันจะต้อง prepare แบบพร้อมที่จะขายไปอีก สาม เดือน หก เดือนเนาะ ตอนนั้นธุรกิจก็เป็นแบบ High Street Fashion Ready to Wear ที่เราจะต้องผลิตล่วงหน้าแบบกึ่งจะเป็น Fast Fashion แล้ว มีคอลเลกชันใหม่ทุกเดือน สาม เดือน หก เดือน ต้องพร้อมขาย ตอนนั้นก็คือ all in ในช่วงที่เรามองว่าอันนี้คือ growth โตขึ้นอีก อะ สอง เอ็กซ์ แต่เราเจอโควิด Fixed Cost ที่แบกพนักงาน ห้าสิบ กว่าคน Flagship สาม ที่ โอ้โฮ แบบเหมือนต้องใช้คำว่าหัวทิ่มลงมาเลย
โอ้แล้วพี่ผ่านตรงนั้นมายังไง
ประคองใจก่อนเลย นั้นแบบ depressed สุด ๆ ไม่ว่าจะอยู่ใน situation แบบไหนที่เรารู้สึกว่า อืม มันแรงนะ แต่ว่าหลังจากนั้นน่ะเราก็จะลุกขึ้นได้ทุกครั้ง แล้วเราก็จะหาว่าไอ้ที่ผ่านมามีข้อดีอะไรในเรื่องนั้น ๆ น่ะที่สอนเราบ้าง จะเชื่อเรื่องพระเจ้าหรือเชื่อเรื่อง เรื่องอะไรที่มองไม่เห็น แล้วว่าเขากำลัง shape ทางให้เราอะ เหมือนเราอาจจะดื้อไปที่เราจะเห็นอะไรบางอย่าง คือต้องให้เราเปลี่ยนมาอีกเส้นทางหนึ่งที่ดีกว่า ถึงแม้มันจะยาก เพราะบางเรื่องอะที่มันไม่ใช่ทุกคนที่จะได้อะไรง่าย ๆ
โหชอบความคิดนี้อ่ะเก๋เชื่อว่าเส้นทางของมนุษย์เราอ่ะข้างบนอาจจะขีดเขียนบางอย่างมาแล้วอ่ะแล้วเขาก็เลยมีการเปลี่ยนหรือบททดสอบที่ทำให้ชีวิตเราต้องมีการเปลี่ยนซึ่งบางทีการเปลี่ยนนั้นอาจจะเป็นการเปลี่ยนตอนแรกที่อาจจะดูโหดร้ายแต่ในทุกเรื่องที่มันมีเรื่องไม่ดีมักจะมีเรื่องดีอยู่เสมอ
ถูกต้อง
แค่เรามองในจุดนั้นได้อะเราก็จะผ่านพ้นมันได้แล้วเผลอๆเราได้เรียนรู้อะไรจากตรงนั้นด้วยถูกไหมพี่แล้วอย่างเงี้ยหลังจากที่เปลี่ยนปุ๊บเจอทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอะจาก
จริง จริง
Hamburger Studio ยังทุกวันนี้ยังมีอยู่ไหมคะ
ขายในออนไลน์ค่ะแล้วก็มี
อือฮึ
Marketplace Lazada Shopee แล้วก็ยังขายอยู่ใน Central World ค่ะใน
อืม
Department Store Central World
คือสไตล์เสื้อผ้าเก๋อะเก๋เป็นคนชอบ mix and match แต่เป็นคนที่บางทีเขาเรียกอะไรเขาเรียกน้อยๆแต่เขาเรียกอะไรวะโกโก้เออ
อืม อา
น้อยน้อยแต่มากเนี่ยมันคือความเป็นแบบ Hamburger Studio คือดูเหมือนน้อยแต่มีรายละเอียดในทุกๆในทุกๆ
อือฮึ
collection นอกจาก Hamburger Studio แล้วตอนนี้พี่ยิมมีอะไรอีกบ้าง
อือฮึ เกิดจากช่วงโควิดเลยค่ะ
อือฮึ
เราก็เกิดจากสิ่งที่เรา passionate อยู่แล้ว สนใจเรื่องของความยั่งยืนด้วย
อ่าฮะ
เราอยู่ในธุรกิจแฟชั่นมานานๆนะ เราจะเห็น waste เราจะเห็นอะไรที่มันไม่ได้ healthy ไม่ได้กับโลก
อ่าฮะ
ก็เลยแบบมาเกิดธุรกิจหนึ่งที่ชื่อว่าเวียน ว่าเป็นแพลตฟอร์มแฟชั่นหมุนเวียนค่ะ ที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องความยั่งยืน integrate เรื่องแฟชั่นกับความยั่งยืน
เวียนนี่ก็คือการหมุนเวียนเอาเสื้อผ้าที่เรามีแล้วมาเวียนใช้ต่อแบบเหมือนมา
ใช่ค่ะ
sharing กันละกันใช่ไหมคะ
อาใช่ ใช่ค่ะ คือเป็นคนที่ไม่ใส่ซ้ำเคยนานมาก
เออ
ๆ แต่ว่าไม่ได้มีความคิดว่ามันไม่เท่
Turning point มันคืออะไร จากคนที่แบบไม่อยากใส่ซ้ำแล้วอยู่ดีๆมาทำธุรกิจกลายเป็นว่าหมุนเวียน sustainable เกี่ยวกับแฟชั่น
ตามตรงเลยว่าตอนมาทำเวียนใหม่ ๆ ปีแรก ๆ ก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เปลี่ยนความคิดได้ขนาดนี้ แต่เวียนเองเนี่ยเราพูดกับคนที่ คนแบบพี่เลย คนแบบทำ fast fashion มาตลอด คนที่ช็อปปิงเก่ง คนที่ไม่แต่งตัวซ้ำ insight ของคนประเภทนี้อะ อะ ชุดในตู้มีประมาณหลายเป็นพัน
ห้าร้อยชุดละเออเป็นพันเป็นพัน
เป็นพันแต่ไม่ต้องดูชุดใหม่ จริงแล้วอะเราไม่ได้อยากซื้อ เราอยากได้ของที่สวยและดี และเชื่อเถอะทุกคนน่ะไม่ได้มีใครอยากซื้อของแพง
อืม
เราแค่อยากได้สิ่งนั้นมาเพื่อบางสิ่งบางอย่าง เรื่องแบบ image social status หรือใดๆก็แล้วแต่ แต่ทุกคนมีมี objective ในการแต่งตัวของตัวเอง
อืม
ตอนนี้เราก็เลยมองว่าเราจะทำยังไงให้ของมือสองเปลี่ยน perception ของคนว่าไม่ใช่ของที่แบบของเก่าของไม่สะอาดของไม่ดีของถูก
อือฮึ อือฮึ
จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยน แล้วพอพี่มาคลุกคลีอะหลังจากที่ตัวเองไม่เคยซื้อของมือสองเลยแม้แต่ครั้งเดียว น่าจะได้ไปแบบหลายสิบตัว แล้วตอนนี้ก็คือทุกอย่างก็คือมือสองมี
นี่คือมือสองทั้งตัวนะคะ
มี
เห็นไหมคะ
ใช่แล้วเอาจริงๆอ่ะ อันนี้เป็น keyword ที่สำคัญ ไม่มีใครสนใจเราขนาดนั้น อะไรก็แล้วแต่ที่เรามองว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ มันจะเป็นเรื่องใหญ่ แต่อะไรก็แล้วแต่ที่เรามองว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่
จริง มันขึ้นอยู่กับความคิดของเรา
ใช่
นั่นเอง คือจริงๆอ่ะตัวเก๋เก๋เป็นคนใช้ของมือสองด้วย แล้วแต่ แต่เก๋เป็นคนที่จะเป็นคนค่อนข้างเลือก อย่างที่บอกว่าเลือกที่มาที่ไปของสินค้า เพราะก็แอบเป็นคนแอบกลัวเรื่องผี เพราะบางทีอ่ะบางทีเราแบบ
เอ๊ะ มีใครตามมาด้วยหรือเปล่า
ใช่ ฉะนั้นอ่ะมันก็จะมี perception ตรงนี้ แต่พอ พอมันเป็นของเวียนอ่ะ เรารู้สึกว่าเรารู้ที่มาที่ไปของของชิ้นนั้น เรารู้ว่าแบบ เฮ้ย คนที่แบบเคยใส่ของชิ้นนี้คือใคร รู้สึกว่าเราแบบสบายใจมากกว่า และบางคนใส่เสื้อผ้าแบบครั้งเดียว หรือบางทีซื้อมานานแล้ว
ใช่
แล้วก็เก็บไว้ในตู้ บางทีเป็นของใหม่ด้วยซ้ำ
แท็ก แท็กยังอยู่เลย
ใช
ยัง่ไม่ได้ใส่เยอะมากคนที่เอามาฝากขาย
ใช่ ฉะนั้นเก็บว่าเนี่ยมัน มันเป็นอะไรที่มันน่ารักอ่ะ มัน มันคือการ sharing มันคือสิ่งหนึ่งที่เราแชร์แบบ perception แชร์ไอเดีย แชร์การแต่งตัวมาสนุกกัน เหมือนสร้าง community อันนึงที่เรามาสนุกกันมากกว่า
ใช่ คอนเซปต์ของเวียนอะเราจะใช้คำว่าเก๋ได้ รักโลกเป็น ของมือสองอะไม่ว่าจะเป็นของคนทั่วไปหรือใครก็แล้วแต่เวียนอะขายให้หมดอะเราเรา operate เราเอาขึ้นแพลตฟอร์มให้หมด บางคนเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ต้องออกงานบ่อยๆ ใส่ซ้ำไม่ได้เข้าใจมากๆ
อือฮึ
แต่ของที่คุณใส่ครั้งเดียวอะเอาออกมาให้คนอื่นใส่ หน้าที่ของเสื้อผ้าแต่ละชิ้นที่ผลิตแล้ว ใช้ทรัพยากรโลกสิ้นเปลืองไปแล้ว มันควรใส่ได้ร้อยครั้งเอาออกมาค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเวียนมีหน้าที่ทำให้มันใช้ได้ร้อยครั้งส่งต่อส่งต่อส่งต่อไปเรื่อยๆเพราะตามชื่อเวียน เวียนไม่ใช่แค่แพลตฟอร์มขายมือสองที่เป็น re-commerce ขายแล้วจบไป เราอะใช้เวลา สองสาม ปี ในการที่เรา develop ตัวแพลตฟอร์ม ดีไซน์ตัวโมเดล เพื่อให้มันตามชื่อเวียนเลยอะมันเวียน มัน circulate มัน circular อยู่ในแพลตฟอร์ม burn ส่งคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่ส่งใช้จนพัง คือเสื้อในราคาสองสามพันส่งจนสุดท้ายแล้วอะแจกฟรี แล้วสุดท้ายแล้วบริจาคเอาไปรีไซเคิลได้อีกรอบหนึ่ง คือใช้มันให้คุ้มกับการเอาต้นไม้มา
ถูก แล้วถ้าจะมาฝากสามารถฝากได้ช่องทางไหนได้บ้างพี่
add ไลน์แอดแล้วก็ลงคิว ก็จะมีทีมงานค่ะเอ่อแนะนำว่าจะต้องทำยังไงบ้าง รวมทั้งสามารถส่งมาที่ออฟฟิศก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะอ่าเดี๋ยวจะขึ้นให้ว่าส่งมาที่ไหนค่ะ
เดี๋ยวขึ้นให้
ง่ายมากๆเลย แล้วเวียนก็ operate ทำให้ทุกอย่าง
พี่ยิ้มอยากจับจัดเก๋อะแต่งตัวเป็นสไตล์ไหน เพราะอะไรและทำไมถึงอยากเห็นเก๋แต่งตัวสไตล์นี้แบบนี้ ให้คิดเลยให้เวลาคิด เก็บภาพคิดแป๊บนึง ขอวิ่งไปเข้าห้องน้ำ
<laughs>
ปิดก็ได้เอ้ย
Layer ทั้งบนทั้งล่าง
ปิดเอ้ยเจ๋งอ่ะ
ซึ่งบางคนก็ใส่ใส่ตัวเดียวก็ได้ก็เป็นออกงานเปรี้ยวๆ อ่าแต่นี้เราเอามา styling กับเสื้อคลุมที่เป็นผ้าออร์แกนซ่านะคะเพิ่มเยอะๆแล้วถ้าเรามั่นใจเนี่ยอีกเรื่องนึงสำคัญ เวลาเราใส่อะไรเรามั่นใจคนจะเห็นแล้วแบบ ว้าวใส่แบบนี้ได้ด้วยเหรอมันไม่แสดงว่าใช่
ขอถามได้ว่า ทั้งงานอะเสื้อผ้าหลากหลายสีเอ๊ะทำไมพี่ยิ้มถึงเลือกชุดนี้ให้เก๋คะ
ก็พอดีว่าเมื่อกี้เนี่ยโปรดิวเซอร์ของเราบอกว่า
เราเสื้อตัวนี้นะนี่โปรดิวเซอร์นะนี่
อยากเห็น อยากเห็นมามีใส่ชุดดำทั้งชุด อ่าเราก็เลยแบบอ่ะถ้าชุดดำทั้งชุดเนี่ยลองคือจริงๆมันเริ่มจากตัวแรกที่เราไปหยิบมาก่อนแล้วก็คิดว่าตัวนี้น่าจะเหมาะกับเก๋คือจริงๆอาจจะยังไม่ได้ฉีกแนวจากตัวเก๋มากเพราะว่าใส่อะไรก็สวยเดี๋ยวพี่มีมีสิ่งที่อยากจะฉีกอยู่ แล้วก็เป็นยังยังเป็นลุคสีดำตามที่โปรดิวเซอร์ นี่ก็จะมีความแบบปาร์ตี้มีความเซ็กซี่นี่ก็จะได้มีความแบบว่าเท่ๆ
และเราก็เห็นแล้วนะคะว่าจริงๆแล้วนะคะแฟชั่นไม่มีตายตัวขอให้เราได้กล้าและลองเปลี่ยนเปิดมุมมองก็จะได้แฟชั่นใหม่ๆในสไตล์ของคอนเซปต์ของเราที่บางทีเราอาจจะรู้สึกสนุกและ enjoy กับการแต่งตัวมากขึ้นและวันนี้นะคะพี่ยิ้มให้เกียรติเปิดมุมมองในเรื่องของแฟชั่นและการรักโลกได้อย่างดีงามมากสุดท้ายแบบท้ายจริงๆแล้วคราวนี้ท้ายจริงๆสาบานพี่ยิ้มมี motto ในการใช้ชีวิตยังไง
อันนี้ลืมนึก พี่อะเคยอ่านเคยอ่านเราเคยอ่านหนังสือมาหลายเล่มเราเคยฟัง TED Talk ฟังอะไรมาแต่ทุกอย่างเชื่อไหมว่ามันจะเข้าใจอะต่อเมื่อเราเจอเองจริงๆณวันนี้สิ่งที่พี่ได้มานะ ความสุขมันง่ายมากและชีวิตเราอะไม่ได้ต้องการอะไรไปกว่าแบบความสุขความสัมพันธ์ที่ดีความสัมพันธ์ที่ดีคือกับคนรอบข้างกัลยาณมิตรความรักครอบครัวเท่านั้น กับเรื่องที่สองก็คือพอเราทำธุรกิจในการทำธุรกิจเนี่ยมันมีทั้งง่ายและยากมันมีทั้งวันที่เราอยากจะล้มเลิกอยากจะเลิกแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยกลับไปเรื่องเดิมคือเรื่อง purpose สำคัญมากเลยว่าสุดท้ายแล้วชีวิตเราอะต้องการอะไรพอมันชัดในตรงนั้นน่ะมันจะทำให้เราไปต่อได้แบบถึงเหนื่อยเราก็ลุกขึ้นมาอันนึงการไม่ยอมแพ้อะเราเป็นเหมือนตุ๊กตาล้มลุกพี่จะบอกคนอื่นตลอดเลยว่าผ่านมาเนี่ยไม่มีความเท่หรือความคูลอะไรที่จะมาเล่าให้ฟังมีแต่แผลเวอะๆมีแต่เลือดที่แบบไหลออกจากตัว แต่พี่เป็นเหมือนซอมบี้ที่แบบไม่ตายคือถ้าไม่ตายอะมันไม่มีวันล้มเหลวเลยมันไม่มีวันเจ๊งนะใครถามเอาทุนอันนี้ไม่เจ๊งแน่นอนเพราะว่าเราไม่เจ๊งเราไม่ยอมเจ๊งอะถ้าเราไม่ยอมเจ๊งมันไม่มีอะไรเจ๊งเลย
เฮ้ย แต่อันนี้เป็นสิ่งที่ดี เพราะสุดท้าย
ล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาได้
ใช่ ล้มแล้วต้องลุก ล้มแล้วต้องลุก เรามาดูกันซิว่าชีวิตเราถ้ามันล้มลุกไปเรื่อยๆอะ มันจะมีวันไหนที่เราลุกขึ้นมาแล้วอยู่ได้ยาวๆไหม ขอบอกว่าคนนี้นะ ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ ไม่ใช่ซอมบี้สำหรับเก๋นะคะ สามารถพูดได้เลยว่าพี่ยิ้มคือแวมไพร์
<laughs>
นะคะ คือสวยงามมาก ซอมบี้คงไม่เจอซอมบี้ที่ไหนในโลกที่จะสวยขนาดนี้ และแต่งตัวได้เก่งขนาดนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณพี่ยิ้มมากๆเลยค่ะ
คุณเก๋มากเหมือนกันค่ะ
ฝากติดตามได้เลยนะคะพี่ยิ้มนะคะ และมาพูดแล้วกระดิ่งติ๊งๆเลย ได้เวลาแล้ว
อ่าเร็ว โปรดิวเซอร์ โปรดิวเซอร์
โปรดิวเซอร์ค่ะ หันไปแล้วพูด
โปรดิวเซอร์เบอร์ใหญ่ค่ะ
เลย มองไม่เห็นหน้า อ่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
บาย
อย่าลืมติดตามช่องเก๋อยากรู้ว่าและตาต้าด้วยนะคะ
ตรงไหน <laughs> บ๊ายบายค่ะ โอเค